สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาเก็บแบล็คเบอร์รี่ป่าทำแยมกันที่ริมธารหลังบ้านกันนะคะ วันนี้เรามาทำอาหารนอกบ้านกันนะคะ พอดีเห็นว่ามันมีแบล็คเบอร์รี่ป่าอยู่จำนวนหนึ่งนะคะ ลูกเล็กๆไม่มากนะคะ แต่จะทิ้งไว้ก็เสียดายนะคะ เพราะว่ามันก็สุกแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็ลูกเล็กนะคะ รับประทานก็ไม่ค่อยอร่อย เดี๋ยวเรามาเก็บทำแยมกันนะคะ อันนี้คือปริมาณที่เราเก็บได้ในวันนี้นะคะ พอได้มาเราก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเบอร์รี่ที่เพื่อนๆได้มาจากตลาดนะคะ ก็ล้างโดยการแช่เบกกิ้งโซดาไว้สักครู่นะคะ ก่อนนำมาใช้งาน อันนี้คือส่วนผสมที่เราจะต้องใช้นะคะ จะมีน้ำตาลทรายแดง เกลือชมพู แล้วก็เมล็ดเจียค่ะ ตั้งหม้อใส่ผลไม้ลงไป ใส่น้ำตาลทรายลงไป เพื่อนๆสามารถลดปริมาณน้ำตาลทรายลงได้นะคะ อันนี้ก็คือเกลือชมพูปริมาณ 1 ช้อนชาค่ะ ตั้งไฟโดยไม่ต้องใส่น้ำนะคะ ตั้งไฟไปสักครู่หนึ่ง ผลไม้ของเราก็จะละลาย แล้วก็น้ำตาลทรายก็จะละลาย น้ำของเขาก็จะออกมาเองนะคะ คนๆๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตั้งไฟให้เดือด หลังจากนั้นเราก็จะใส่เมล็ดเจียลงไปนะคะ ปริมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ รีบคนนะคะทุกคน เมล็ดเจียมันจะได้ไม่เป็นก้อน เพราะว่าเราไม่ได้ใส่เยลลี่ แล้วก็ไม่ได้ใส่ส่วนผสมอื่นเลยนะคะ พอตั้งไฟไปให้เดือดสักครู่หนึ่งนะคะ เราก็จะใส่เลมอนนะคะ วันนี้ใช้เลมอนปริมาณครึ่งลูกนะคะ บีบลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันงวดตามที่เราต้องการเลยนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการทำเป็นซอสเบอร์รี่นะคะ เพื่อนๆก็พอได้แล้ว หรือว่าจะทำเป็นแยมก็เคี่ยวต่ออีกนิดหน่อยนะคะ ให้มันเข้มข้นตามความต้องการของเราเลยนะคะ แค่นี้เองนะคะ ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ แยมแบล็คเบอร์รี่ของเรา หรือจะเรียกเป็นซอสแบล็คเบอร์รี่ก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำไปรับประทานกับขนมปังปิ้ง หรือว่าจะทำเป็นแพนเค้กนะคะ หรือว่าเป็นสโคนอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็นำแยมหรือว่าซอสเบอร์รี่ของเราอันนี้ไปราดลงได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ปิ้งขนมปังนะคะ เพื่อที่จะรับประทานกับแยมผลไม้ของเราในวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาแยมแบล็คเบอร์รี่ของเรา แล้วก็บรรยากาศริมธารในวันนี้ สูตรการทำแยมในวันนี้ก็เป็นสูตรของพี่สาวของคุณสามีนะคะ เขาบอกมาแล้วและเราก็ทำแบบนี้มาโดยตลอดนะคะ ซึ่งมันอร่อยแล้วก็ลงตัวมากๆ เพื่อนๆสามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้กับผลไม้ทุกชนิดเลยนะคะ ตามที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่ เป็นแอปเปิล เป็นสับปะรดอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครได้ลองทำกับผลไม้ชนิดไหนแล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างชอบหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ในการทำแยมหรือว่าทำซอสผลไม้ต่างๆให้เพื่อนๆได้นะคะ เป็นสูตรที่ทำง่ายมากๆเลยค่ะ และส่วนที่เหลือก็นำใส่ขวดแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ รับประทานได้ประมาณ 1 เดือนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ